เสียงจากวัดกุสุมานนะคะ วัดโพนกุสุมาน พระกำลังแหล่เลยนะคะ แต่วันนี้จะไปอันสำนักสงฆ์โนนรุ่งเรืองก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเตรียมน้ำนะคะ ชาเย็นนะคะ ซื้อร้านคนสวยนะคะ ใจดีด้วยแถมน้ำแข็งด้วยนะคะ นี่ นางให้น้ำแข็งมานะคะทุกคน ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวแวะซื้อน้ำอีกที่นึงค่ะ ไปแล้ว ไปกันเลยนะคะ ซื้อน้ำเรียบร้อยค่ะ วันที่ 19 นะคะทุกคน 19 เมษาที่สิฮอดนี่ก็คือว่า มีบุญใหญ่อยู่กุสุมานนะคะ คือแบบเป็นบุญใหญ่มากเลยเด้อค่ะ ปีนี้นะคะ อย่าลืมมากันนะคะ แห่ช่วงบ่ายนะคะม่วนขนาดเลย ปีกายนะคะม่วนสุดๆค่ะ ปีนี้อีกนะคะ ทุกคน บ่พลาดนะคะบ่พลาดนะคะ แดดสุดๆไปเลยค่ะ แดดสุดยอดพี่น้องคะ หลังจากสงกรานต์นะคะ ก็จะเงียบๆสักหน่อย คือเก่านะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลแม่คะ บ่อยู่ฮะ เราบ่อยู่ฮะ โอเค ไปแล้ว โอ้ยร้านขายนี่ก็มีนี่หว่า ร้อยล้านเราจะซื้อเป๊ปซี่พี่น้องจ๋าโอ้ยเนาะซื้อของกันเด้อ มันมีเป๊ปซี่ขวดใหญ่เลยอ่ะ อันนี้แหละ นี่ได้แล้วนะคะ น้ำค่ะน้ำ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ถึงแล้ว อะไร อะไรก็ บ่ได้ยิน ฮะ มีหยัง โอเคโอเคมีคนอยากให้เลี้ยวไปหาอีกบาทนี่คอยสิไปวัดสาย เอ๊ะเนี่ย เลี้ยวรถก็ยังยากอยู่บาทนี้เอ๊ะล่ะ ให้คอยเลี้ยวไปใส่อีกบาทนี้อ้าว เนาะยายเนาะ เฮ็ดหัวไหมบ่ เฮ็ดรั่วไหมบ่คะ <laughs> น้องหมาโอ้ยเห็นน้องหมาแล้วลืมอาหารหมา เจ้าจะมาอีเขาเด้อ <laughs> เจ้าอย่ากัดเขาเด้อพยาน จ้าจ้า มีอะไรคะคอยจะไปวัดสาย ฮะ หนูไม่ได้ยินเลยแป๊บนึง สบาย
มันเกียดเจียว่าเตียงนี้ไอ้จีน่ะบางสัตว์เห็ดปากปลาไหลพักบ้านเด้อได้
ป้า ถ้ากินข้าวเที่ยงไป สิมีเวลาบ่
วันจุ่มอันก็อีนี้งันไปบ่
ฮะ
อีเพือกแต่เราไม่ไปอีเพือกเปิด
ฮะ อีเพื่อเอามาเปาะเออปะน้องก็ชวนเปาะไว้
ก็ เออก็เฮมาไป
เชื่อพี่เชื่อ
เออเฮ้กำลังเอียจีน่ะบัง
จ้า โอ้
เออ
แตงโมมาแต่ใดคะนี่
แตงโมก็สิพาไปพุ่นแบบบ้านเจียว่าเตียงใหญ่ปั้นน่ะแบบเปียอีเพือกบ่
พาไปพูดคือกัน จะโทรหามันก็ได้เดี๋ยวจะโทรหา
จุ่มอันตือ
แม่ดึงกันเด้อกี่
มันก่อน ฮะของถวายพระแล้วมีน้ำคงน้ำแข็งน้ำค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โทษจะอันเวียแท็กออนแบบบ่เจียว่าเตียงบ่ไหนปานนั้นบ่จะปักตะบ่ว่าพูดอะดื้อ
ได้ได้เดี๋ยวเราโทรหามันก่อน เนาะ
โทษจะอันน่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเข้าวัดกันเดี๋ยวก็โทรมาหาเนาะ
เออเวียแท็กออนแบบบ่เจียว่าปานไหนบ่สนายทองจุ่มแบบปานน่ะ
โอเค ได้ได้ได้ นาแท็กให้ไปกินข้าวอยู่วัด
เออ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 ไปได้ไปอะไรเจียเที่ยงบ่สนายเจียงเจีย
เออได้หนูโทรหามัน โอเคค่ะ เดี๋ยวไป
ไปเลยแบบ
โอ้ยเพื่อจะแต่งตัวนั่งนั่น เดี๋ยวไปก่อน
เพื่อนางแต่งตัวเพื่อนางสิออกโลงได้บ่
โอ้ล่ะ
อะก้อนเบีย
ปานลำ ไปละ
ก้อนเบียได้แค่แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ออกจากบ้านนำเบีย
ตัวกี้ละบ่ ฟ้าวฟ้าว yes yes กำลังจะถึงวัดนะคะ มีคนเรียก ว่าถึงซะ เอา yes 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 อ๋อ
อีกวันน่ะ
เอาเฮ้ย โอ้ยดับก่อนเถอะ ครับช่างมาไว ช่างในบ่มาบ่
น้องติดไอ้ลงสนามพ่อบนเห
อ๋อเพิ่นติดลงสนามเลยบ่มีเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
มา
โอ้พลาด
บ่ได้มาดอกบอกเราวัน
โอเคค่ะ
คุยกันแต่เมื่อวาน
พระอาจารย์เด้
อาจารย์อยู่ข้างนี้โอ๊ต
โอ้ค่ะ
พอก้อนลงพุทธ
โอเค
แม่พูดไปทองพันเอาทุกพุทธจังหวัดถึง
เออ วันนี้ช่างมาหลายคนเนาะ ก็สิแล้วแล้วล่ะประมาณมื้ออื่นก็คงสิเสร็จใช่ไหมคะ นมัสการค่ะพระอาจารย์
โอ้ตัวก็เซ็ตซ้ายเซ็ตขวาเนี่ยตัวครับ
ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ฮ้อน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 
ดูตัวก็บนต้นสายเสร็จก่อนตัวนี้สายตรง
ยังเป็นยัง
ร่องนี่ก็เซ็ตมานี่เห็นนี่ตัดแต่เต็มมาเลยนี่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 
อีกแล้ว
เออแล้วเซ็ตทางเดียวเลย
นมัสการพระอาจารย์นะคะ มีน้ำมาถวาย
ดีตัดแต่เต็มมา
มีน้ำมันมาถวายพูดแบบแม่น
ห่วยวางสิ
มาเติมมอเตอร์ไซค์ก่อน
บ่แม่นบ่แม่น ทางน้ำมันเนี่ยไปซื้อน้ำมันก่อน
แห้งก็ใส่อยู่ มอไซค์แห้งอยู่
เดี๋ยวมีน้ำมันมาก่อนก็เติมก่อนตัวน้องปุ๋ย ปุ๋ยว่าน้ำมันแห้งอยู่จ้ะ
มีน้ำมีผ้า โอ้ย ถวายพระอาจารย์ก่อน ที่นี่บ่คะ
เขามวนกระดอก
ฮะ
เมื่อวานเขามวนกระดอกคนหลาย
อยู่ไส
อยู่นี่แหละ
โอ้เต็มเมื่อวานนี่หลายกว่านี้เลย
โอ้เมื่อวานหนูไปอุดรมาค่ะ
คนเต็มเมือง
เมื่อวานไปอุดร
เออ
ไปถวายน้ำก่อนนะคะ
เออแผนกยาแนว
แผนกยาแนว
อย่ามันได้แหงคักเลยเพราะมันมาเลยเสร็จตัวมันยังไงนะมันยังไง
มันแห้งมันแห้งออก
แผนกยาแนว
ถ้ามันแห้งแล้วมันยาก
แห่งตู้ออกยากกว่าจาน
ต้องเก็บประน้ำเลยเนาะ
เพราะมันบาดจะเสร็จเลย
เอาไปก่อน
ตั้งกล้องก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
เดี๋ยวสิร้อยไปน้ำดาวดอก
โอ้งานเข้าเลย
มูได้10ตัวได้หาแค่หนอน้องไม้ละเนาะ
มันเริ่มหมาดแล้วก็ได้ล่ะ
มาแล้วครับ
เอาไป
นี่นะคะ
เอาตัวยางไปน้ำกันละเล็กน้อยไปก็ได้
สาธุ
ไปเป็นเฮาก็ได้
สาธุ
ไปกันมาของเล็กน้อยไป
น้ำแข็งนะคะ
ไม่มีครับ
แข็งน้ำพุง ใส่ถุงเนาะ
แต่เราเกี่ยวอย่างก่อน
จ้า นี่ค่ะ
เป็นยังไงอัน ไปงานไปการเพื่อนของในผู้อันวัดบ้านโนนสะอาด
หนูไม่ได้ไปเมื่อวาน
เอาไม่ได้เข้าไปบ่
หนูไปอุดรเมื่อวาน
โอ้แล้วอันที่เห็นที่ในคลิปเป็นแฮนอันนี้จ้ะ
คลิปแห่อยู่โพธิไพศาลค่ะ
บุญวัดบุญบ้านเพิ่น อยู่โพธิบ่อ๋อ
ค่ะ
สาธุเป็นยังไงอ้าย ใครขึ้นแล้วบ่
ไอ้โอ้ยสบายดีแล้ว
ใครขึ้นแล้ว
สบาย
โอเคสาธุบุญกุศล
สั่งก่อน โอ้ อันนี้เด้อน้ำ
มันก็บ่เต็มเลยปุ้ย ก็บ่เต็มร่องปานใด
แข็งนะคะ
ปาดให้เต็มร่องเลย
เสร็จมันออกแล้ว
จะได้นี้
ไปแล้วถาไปตรงนี้
แต่มันแห้งก่อนแม่เฮ้ยก็ยังไงมันหมาดก่อน
มันบ่แห้งมาแล้วนี่
มันจะบ่ปั่นได้เนี่ยนี่
ห่วยมันแห้งแล้ว
มันต้องหุ่นแม่อีกคำหนึ่งแม่โอ้ไม่มันเป็นบ่เป็นเต็มบ่ได้เนี่ยนั่น
มันคือขาวๆอาจารย์มันแห้งแล้ว
เออเขาอยู่ล่างอยู่
นี่ได้ค่ะ
นะจ๊ะ
บอกมันเสร็จบอก
ขอบคุณมากครับร่ำรวยดังๆเพลงปังๆนะจ๊ะ
นี่น้ำเด้อค่ะ ค่ะค่ะอันนี้น้ำเด้อกินได้เด้อค่ะ
ครับ
แบ่งกันกิน
เอาไปกิน
ใส่ตู้เย็นเนาะ
ตู้เย็นระบาดเบิ้ล
ใส่ตู้เย็นเนาะ
ไม่เต็มร่องไหมเต็มร่องเวลานะมันเป็นญี่ปุ่น
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
ปาเต็มเลยอาจารย์มันเต็มบอกมัน
นี่ ให้มันได้เต็มร่องเลยนี่เห็น
ปิวลง
เอออุ้ยขยันเถอะเด้
หมดนี่ให้มันเต็มสิ เข้าใจ
ขยันเถอะเด้ใช่ปะ
พอปาดมาสิปาดแป๊บแป๊บแป๊บมาสิให้มัน
น้ำ
เออมัน
เต็มร่อง
แข็ง
ยังเต็มถ้าดึงตามร่องมันจะบ่เต็ม
มัน
น้ำแข็งเม็ดงามขนาดนี้
บ่ล่ะคือ ไอ้มันดึก นี่ครับมันสิเต็มร่องนี่
เออ
ไปจังซี่ มันสิเต็มร่องให้เซ็ตมาจังซี่ เฮ้ตัวนี้ก็เซ็ตแน่นะมันร่องนี่ไปเอาร่องเดียวตรงไปเลย
เอาไล่ขวางไปน้ำเจ็ดจะดอกเอาไล่ตรงอย่างเดียวได้ไหม
สั่งกำลังทำงานขมักเขม้น
ตรงเลยเอา
ตู้เย็นไง
ลำบากไปดอก
อะไรจะกินมาอยู่ในนี้เด้อค่ะ
ก็มันไม่ว่ากันมาดอก
ค่ะ
เพิ่นไปเฮ็ดกินอยู่
แกงไหม
เพิ่นแกงไม่อยู่
แกทำไมในบ้านเพื่อนเนี่ย
เขาชวนอยู่เมื่อกี้ไปหาเพิ่นอยู่ค่ะ
โอเคครับ
เตรียมผักเน่ามาเรียบร้อย
แกงใส่ยางเพิ่นว่าห้อยแกงนี่ดอกกับบ่ม่วนบ่แซ่บปานใดว่าซั่นเอาให้ยังเอา
ว่าเพิ่นจะแกงสุวัด ผักเน่าก็เอามากำหนึงนี่ว่าเพิ่นแกงอยู่นี่
40บาทไปซื้อถุงหมูมาแน่วะ
ผักเน่านี่หวะ
อ๋อ ผักเน่าผักเน่านี่เด้เนาะ
แม่น ว่าเพิ่นสิแกงอยู่นี่
ใส่
มีใบม่อนพร้อม
มันเพิ่นแกงอยู่เฮือนเด้อ
แกอยู่ผู้ใดวะ
แกงอยู่พุ่นแล้วจะง่าย
ทางไปตู้พ่อมา
เออ
มาครบเบิดมานี่เลย
ใบม่อน
ครบเบิดแล้ว
อู้อู้อุ้ย
โอ้ถามมันดูมีหยังแน่มีผักเน่าบ่มีผักอะไรบ่
ยังว่าบ่ได้โทรถามเบิ่ง
บ่ซุปทีหลังก็ได้ดอกผักเน่าน่ะ
โอ้มันยันเอามานี่มันบ่ฮ้อนน่ะนะ
ดังไฟไหม
เอาไปไม่บอก
บ่ดังดอก
เราก็ร่นใส่น้ำไม้กินแล้วเนาะกินดิบเนี่ยกิน
แม่นแม่น
โอ้ยกินแต่ตำบักหุ่งยังกินเว้ย
แต่ตำหุ่ง ทีนี้คุยแกงเอาไม้เด้อบ่ได้แกงใส่
อ๋อเพิ่นลงสนามมื้อนี้เนาะ
ลงสนามลง
ลงสนาม
เพิ่นเหย้าน่ะบ่
สนาม เออไปเหย้าที่ลงเงาพี่นะ
เออล่ะอะไรเส้งสนามหมดล่ะ
ค่ะ
ลงเงาพี่นะ
รุดหน้าไปไกลแล้ว
เอาบ่สิได้ไปซื้อแล้ว
แล้วเมื่อใดอัน
โอ้ยค่อยซื้อนะ
เขาสิลงทาน เมรุหั่นนะไอ้เมมอะค่ะ
นี่ผู้ช่วยมันจะไปคุยกับอาจารย์วัดบ้านมือแรง
ค่ะ
อาจารย์วัดบ้านไปกับรถเรื่องนี่แหละ
ค่ะเร็วๆนี่
เมื่อกี้นี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่า เพิ่นที่ไปธุระปฏิบัติกรรมเพิ่นก็เฮ็ดก่อนอยู่แล้ว
ค่ะ
บ่กี่มื้อดอกเนาะ คิดว่าน่าจะ ภายในอาทิตย์นี้แหละ
ภายในอาทิตย์นี้ก็สิได้ไปคุย
เออ
ค่ะ
ภายในอาทิตย์นี้แหละก็สิ ตรวจเบิกตาดินยันนะเตะน้ำดินแล้วก็ลงเลย
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ในเราแจ้งกัน ยอดบริจาครวมมากกับหลายแล้วใกล้เคียงแล้ว
ค่ะ อือสาธุ
ก็เลยก็จะได้ลงเฮ็ดมาแล้วล่ะ
ค่ะ
มันแล้วแล้วก็แล้วบาดเป็นบุญมันยังร่วมกันบัดนี้
อืมค่ะ
ง่าย
ก็แล้วนะ
ได้
ไอ้มันแล้ว
พ่อไปสั่งผมเนี่ย
ก็ปื้นอันนี้แล้วก็เปรี้ยวเตาเผาแล้วก็
อืม
ข่อยก็บ่อยากยุ่งนำปานใดนะ
มันเป็นไปได้ก็ อาจารย์ที่ หาพอได้เฮ็ดห้องน้ำแล้วก็เบรกแล้วบัดนี้เขาพรรษา
ค่ะพอเนาะ
เออให้อาจารย์นั่งซะก่อน
<laughs>
ให้
สั่งไปแล้วมาบ่ได้ส่งมาของเพิ่น
อาจารย์พักได้อ่านหนังสือเนี่ยช่วงนี้เฮ็ดแต่เวียก
เออ
อันนั้นนำ
แม่นค่ะ
เออถ้าเนี่ยมันธรรมดา
พระอาจารย์เพิ่นก็ เนาะ
นั่นล่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดงานทุกมื้อพระอาจารย์เพิ่นเด้
เออ
เอาแล้วพระเนี่ยเพิ่นไปแล้วบ่คะพระที่มา
ถามลง
อ๋อเพิ่นไปธุระตลาดเจ้าเพิ่นไปหยังบุพ่อพาไป
อ๋อ
ผู้ใดพาไปอาจารย์
ตะเพียง
แต่เพิ่นก็จำอยู่นี่อยู่แม่นบ่คะอยู่พักอยู่นี่อยู่บ่
โอ้ไปเรียน
ก็ยังอยู่
คะ อ๋อ
แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปเมื่อใด
อ๋อค่ะ
ได้ยินได้ว่าเพิ่นสิไป ทางไกลต่ออยู่
หมู่บ้านว่าผมพาไปวันบอกไปว่าครับไม่ได้ไปแล้ว
อ๋อ
ตะเพียงพาไป
ไปไส
เพิ่นไปเมืองมาสั่นหมู่บ้าน
อ๋อบ่
แต่ว่าบ่ได้ไปทำดอกเพิ่นเปลี่ยนใจ
เพิ่นเปลี่ยนใจเลยบ่ไป
เมื่อนี้ไปกับลุงเพียงไปทางแล้วประจำ
อืม ตะเพียงพาไป
มาคอมเมนต์น่าจะเสร็จวันนี้เนาะ ก็
กระเบื้องบ่
บ่เสร็จเนาะ
ค่ะ
คิดว่าเซ็ตอยู่ดอกกระเบื้องนั่นแต่ว่ายาแนวน่ะบ่แน่เบิ่งทรงแล้ว
บ่เสร็จ บ่คือดอกยาแนวยัง
เบิ่งสร้างยาแนวแล้วบ่เป็นตา
เดี๋ยวเขาจะมาซอยเขาก็ทันได้มา
อืม
เออ
ไป
บ้าให้ข่อยเฮ็ดแน่นะเฮ้ยยา
ที่ทำเนี่ยล่ะ
เฮ็ดอันนี้
แนวนี่
เอาเนี่ยเอาเนี่ยนะเอาเนี่ยนะบังเนี่ยนะ
มา สิเฮ็ดก่อน
หาตังนั่งได้มันยังบ่เปื้อน
บ่เป็นหยังบ่เป็น
เจ้า
เอา
หยัง
มันเปื้อนอันนั้นได้
ท่านแล้วจึงตัดแล้วไหม
เพื่อนเฮากันซักเอา
ปูนยาแนวน่ะ
เพื่อนทำรางไหมซักไหม
แม่นซักใหม่ล้างได้ มาเฮ็ดงานก่อน
มีดเดี๋ยวท่านอาจารย์ใกล้บ่
เสร็จนะฮะมันเต็มร่อง
กันไกลอาจารย์อยู่นี่เอา
ถูกต้อง
ไกลบ่ตัดได้บ่
เด้อ
ไป
ได้เอา
ร่องเดียวชุดเลย
หืม
โอ้แม่นบ่
เฮ็ดว่าข่อยก็เฮ็ดเป็นคือกันเด้อ
ไปถึงเลย มันบ่ต้องใส่ใหญ่ปานนั้นใส่น้อยๆอันเว้ย
เฮ็ด
เออ
เฮ็ดทางบ่
ตามที่อัน
ต้องใส่น้ำเพิ่มไหมเนาะ
โอ้ยก็เหลวแล้ว
มันแข็งแข็งโพดบ่
เยอะเลยบ่
เหนียวเหนียวมันยังเสียงาม
เหลือน้อย
มาเด้อมาเด้อ
ไปแล้วบอก
เราก็หัวรอดามมาบัดนี้มาดามบัดนี้ล่ะ
รู้แล้วบอกอ้ายแล้วบอก
หนูก็เฮ็ดอยู่ค่ะตอนเฮ็ดเฮือนหนูก็เฮ็ดอยู่
ลบไปเลย โอ้โห
นี่แหละครับมาตัวนี้ก็เสร็จประมาณนี้ลูกเสร็จประมาณนี้เสร็จ
หนาแห้งหน่อยเนาะ
นี่
เป็นหลุมเลย
ตัวนี้คือมาเลย
วัดอัน
เอาปูนเขาคือนั้นมาส่งแฮะ
กุสุมาน วัดกุสุมานเพิ่นก็มีงานเด้
ไม่รู้บ่ เมื่ออื่นผมไม่บอก
เขา เตรียมค่ะวันที่19พุ่นนะคะ
18 19ได้หรอ
ค่ะ พระอาจารย์ไปอยู่บ่ค่ะ
อันนี้นะแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วผมไม่ได้เบิ่ง
เดี๋ยวกินนี้
โอ้เพิ่นบ่ได้นิมนต์เนาะ
นี่บอก
ล่างไม่ได้นะ
เกิดแล้วช่างมัน
ได้เอายังโอเคอยู่ดอกปูนเหลือสองศอก ลองได้อันนี้ดอกดอกจะเข้า
ปูนนั่น ซ้ายใส่จืดๆก็มีจังหน่อยก็ได้มันจะบ่เปื่อยเลย
พอเฒ่าเสียมาส่งเทื่อ พอเฒ่าตัวมาส่งเทื่อ
ตั้งมือไหน
นี่นะคะ
มึงไปบอกตัวแล้วตัวบอกเขาเจ้าบ่
เฮ็ดงานก่อนนะคะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะ
บอกตอนไหน
เอามือยังมือเศร้าเดี๋ยวตัวพาไปทำงาน
นี่ เจอกันคลิปหน้านะคะ
บอกเมียตัว
เห็นบ่มาดามมุโคเฮ็ดเป็นเด้อเห็นบ่ดิ
แล้วบอกเมียเขาเนาะ เขาไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดมากเลย
นี่ค่ะ
ยาดอกคนสร้างเจ้าไม่ดอก
เขาไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานค่ะซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง
เมื่อวานเมื่อก่อนก็เอาคนมา